อ่าโอเคนะครับ วันนี้นะครับผมก็มาเจอคุณพี่วินยูนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าของเราเนาะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะครับ คุณพี่แกว่าหลังจากที่ใช้รถแทรกเตอร์ LOVOL เก้าสิบ แรงคันนี้ไประยะหนึ่งนะครับ ความรู้สึกของลูกค้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาฟังความรู้สึก จากการใช้รถของลูกค้าเลยก็แล้วกันสวัสดีครับคุณพี่
ครับ
นะครับผม
ครับครับ
ทางเรานะครับอยากสอบถามข้อมูลเนาะ
ครับผม
ข้อมูลสำหรับรถแทรกเตอร์คันนี้เนาะอยากทราบว่ารถแทรกเตอร์คันนี้นะครับทำงานทั้งวันเนาะ มันใช้น้ำมันประมาณกี่บาทนะครับสำหรับการไถบุกเบิกนะครับผม
ครับ การไถบุกเบิกก็
ครับ
อัตราการกินน้ำมันก็อยู่ที่ ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับอ่าต่อวัน
อ๋อหนึ่งวันก็ประมาณหนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับถ้าเราเต็มเต็มเต็มชั่วโมงครับ
อ่าประมาณประมาณแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงเนาะ
ครับครับประมาณสิบชั่วโมงทั้งวิ่งด้วยครับระยะทางการวิ่งไปวิ่งมามันไกล
อ่า อ๋อ ครับก็เฉลี่ยลิตรก็ตกอยู่ราวๆสี่สิบถึงห้าสิบลิตรต่อวันเนาะประมาณเนี้ย
ครับ
เพราะว่า หนึ่งพัน บาทมันก็ได้ประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ ลิตรเนาะ
ครับ
พันห้าร้อย ก็ ก็อยู่ประมาณเนี้ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ลิตรนะครับก็เป็นปกตินะครับเป็น มันเป็นรถเป็นเป็นรถตัวใหญ่เนาะเก้าสิบแรงม้าเนาะนะครับก็ได้งานเยอะเนาะ
ครับครับครับอัตราการกินน้ำมันก็ครับก็ถือว่าโอเคครับผมเพราะว่ามัน
สิบสิบกว่าไร่ใช่ไหม อ่าโอเค นะครับแล้วเรื่อง
ก็ตัว
ครับแล้วก็เรื่องแรงล่ะครับผมความแรงของรถล่ะครับ
อ๋อความแรงของรถมันก็อาจเอ่อครับครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ
เพียงพอไหม โอเคเนาะถือว่า
ครับคือรอบมันเร็วแล้วก็
อ่าถือว่าใช้ได้
ระบบระบายความร้อนมันก็ดี
โอเคครับผม
ครับทำงานทั้งวันก็ไม่ร้อน
ครับ อ่าไถบุกเบิกที่ใช้เกียร์โลห้าใช่ไหม
ครับก็โลห้าปกติโลห้าถ้าถ้าถ้าดินไม่นิ่มสภาพสภาพพื้นที่มันมันดีก็สามารถใช้หกก็ได้
อ่าโลห้าเนาะ ครับ อืม อ่าเป็นโลหกเนาะอ่าโอเคนะครับรอบเครื่องที่ใช้แล้วครับพี่ประมาณ
ประมาณมันไม่ถึงไม่ถึงสิบห้านะครับไม่ถึงเกณฑ์กลาง
อ่าพันพันสองถึงพันห้าประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับครับ
แล้วแต่หน้างานนะครับตามที่ผมถ่ายดูเมื่อกี้ก็พันสองนะครับพันสองพันสามนะครับโอเคนะครับแล้วเรื่องคลัตช์ล่ะครับผมระบบคลัตช์ระบบเกียร์ระบบไฮดรอลิกเป็นยังไงนะครับในช่วงที่เราใช้งานทั้งวันนะครับโอเคไหมมีสะดุดมีอะไรไหมนะครับ
ต่ำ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 เครื่องรอบต่ำต่ำก็ ก็ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับผมก็ทำงานได้ตามปกติทั้งวัน
เอา โอเคนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ปกติเนาะคลัตช์แข็งไหม
ครับครับ ก็ดี ครับ ไม่ครับอันนี้เราก็ครับสามารถตั้งเองได้
คลัตช์ไม่แข็ง <laughs> อ่าโอเคนะครับผม
ครับ คลัตช์ก็ธรรมดาแต่มัน
ครับ
คือใหม่ๆมันก็แข็งหน่อยไอ้ที่คันเกียร์มันครับคันโยก
อ่า อ๋อครับครับครับ
เพราะว่าระบบสายสลิงครับเราต้องให้น้ำมัน
แล้วเวลาที่เรา ที่เราทำงานผานสามเนี่ยนะครับผม
ครับ
อ่าน้ำหนักตัวรถเป็นยังไงครับผม
น้ำหนักน้ำหนักตัวรถนี่
ครับ
ครับถ้าไถดินแห้งๆถือว่า
อืม
น้ำหนักดีแต่ดินแต่ดินนิ่มๆหน่อย
ครับ
ก็คือ
อืม
เออ กลัวมันจม
อ๋อครับผมก็คือ
เพราะว่าน้ำหนักมันเยอะครับน้ำหนักตัวมันใหญ่
ถ้าถ้าดินมันนิ่มมันก็มีโอกาสติดหล่มเนาะแต่ถ้าเกิด
ครับติดลม
ถ้าเกิดว่าดินแห้งก็คือสบายเลยนะครับผม
ครับ ครับถ้าดินแห้งๆหน่อยโอเคครับ
อ๋อ โอเคนะครับเนาะ
รถไถได้งานเยอะ
อ่าวันนี้นะครับเราได้มาสัมภาษณ์อ่าคุณพี่บรรยูนนะครับเจ้าของรถใช้งานจริงนะครับ
ครับ
ก็ มาสัมภาษณ์ว่ารถมันเป็นยังไงมันใช้งานยังไงคุณลูกค้าก็โอเคนะครับอยู่ในระดับเกณฑ์ที่พอใจนะครับผมก็อยากให้คุณพี่บรรยูนนะครับฝากถึง กลุ่มลูกค้าที่กำลังตัดสินใจให้หน่อยครับผมสำหรับรถแทรกเตอร์ LOVOL นะครับ อ่า
อ่าก็ฝากคนที่ยัง
ครับ
ไม่ไม่ได้ลองครับก็ก็ขออยากจะให้ลองดูครับผม
อ่า อ่านะครับผม
ครับ อ่าถ้าผม ผมใช้ไปแล้วผมก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับ
ครับผมอ่า
ครับครับก็ต้องขอลองใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆว่า
ครับ
ครับมันจะ
อืม
ตัวไหนมันจะสึกก่อนอย่างเงี้ยเพราะว่าเราใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว
อ่าครับผม โอเคครับคุณพี่แกก็ใช้จอห์นเดียมาอยู่เนาะนะครับก็
ครับผม ครับแต่คันนี้ก็ถือว่าโอเคครับก็ดีอยู่
ครับผมแล้วก็ฝากกับคุณลูกค้านะครับผมสำหรับท่านที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์ในราคาที่ไม่แพงมากแล้วก็ได้รถใหญ่ด้วยเนาะนะครับหนึ่งหนึ่งเก้าแสนห้าหมื่นบาทในคาร์เก้าสิบแรงนี่ผมก็ว่ามันมันมันอย่างคุ้มอยู่นะครับสำหรับออปชั่นของรถพวกนี้มันก็
ครับ ครับครับครับ เออ
ก็ดีพอสมควรนะครับผม
ราคาครับด้วยเรื่องราคาด้วย
อ่าราคา ใช่ครับผม
ครับแล้วก็รถก็
อ่า
อัตราการใช้งานก็ถือว่าดีอยู่ครับ
โอเคนะครับผม
ครับ
อ่ะวันนี้ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับยังไงก็ขอขอบพระคุณนะครับคุณพี่ปัญญูมากๆนะครับที่ให้ความรู้นะครับกับทางบริษัทเราแล้วก็ให้ความรู้กับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมเนาะนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่กำลังมองหารถแทรกเตอร์นะครับที่เป็นรถตัวใหญ่เนี่ยเก้าสิบแรงร้อยแรงอย่างเงี้ยนะครับผมในราคาที่มันไม่แพงมากนะครับ ก็ อยากลองให้เปิดใจดูนะครับสำหรับแบรนด์ LOVOL นะครับเป็นแบรนด์ ถึงอาจจะเป็นแบรนด์จีนก็จริงนะครับแต่ว่ามันเป็น ออปชั่นเป็นรุ่นรถที่ ส่งออกยุโรปนะนะครับตัว พี สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะมันเป็นรถรุ่นที่ส่งออกยุโรปนะครับที่เขาใช้กันในยุโรปนะครับคุณภาพผมว่ามันดีในระดับหนึ่งเลยล่ะเผลอๆอาจจะสู้รถ ที่มาจากยุโรปได้เลยนะครับอ่ะโอเคนะครับขอฝากไว้สำหรับนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่ปัญญูมากๆนะครับที่ให้ความรู้กับทางเรานะครับขอบพระคุณมากครับผม ครับ
มัน พอฟังดี
ครับราคา
อ่ะมันก็อยู่กับราคามันเนาะ
ราคาบ่แพงแฮง
คือว่า เขาก็พยายามอยู่เพราะว่ามันมัน เวลาเขาเลี้ยวสุดแล้วเขาไปดันใส่กำลังที่ คล้ายๆกับมันเป็นคาดล้อมันน่ะล่ะ
ครับ
มันเลยได้สึกเร็ว
อืม
คันไหนคันนั้น